สั่งพัสดุมาก็คือ แกะแล้วเอาจริงคิดว่ามันจะไซส์ใหญ่กว่านี้นะ เทียนหอมครับ เป็นเทียนหอมกลิ่นอ่า rose นะกลิ่นกุหลาบกับอีกอันนึงกลิ่นกล้วยไม้อะไรพลัมสักอย่าง มีความหอมโอ้ยบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่ใช่เป็นคน ไม่คิดว่ามันจะเล็กแค่นี้แค่นี้แค่นี้ แค่นี้ ในหัวคิดว่าอันเท่านี้สามสิบสองสามสิบเอ็ดบาท เอาเลยนักหนาแค่นี้เดี๋ยวลองจุดตัวเทียนแล้วก็มีริบบิ้นสีดำผูกตรงไหนผูกยังไงอะที่ทางร้านช่วยอธิบายหน่อยถ้าจุดอะมันจะอยู่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าการจุดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะจุดแค่สองชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้ลอง
น่าจะประมาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งโอ้สองไม่ถึงสี่ชั่วโมง เหลือแค่นี้เอง